สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ แม่ดาก็ได้มาหาเห็ดและมาเห็นปลานะคะ ปลาไหลนะคะ ที่มันอยู่ในน้ำนะคะ แต่ตะกี้นี้นะคะ มัน โผล่ หัวขึ้นมาหายใจนะคะ อยู่ในซอกหินนะคะเพราะมัน ตกใจเห็นแม่ดานะคะ มันก็กลับลงไปนะคะ แต่มันจะอยู่ใต้น้ำนะคะ คงจะไม่เห็นหรอกค่ะ แต่แม่ดา แต่มองในกล้องไม่เห็นนะคะ แต่ตาเปล่าของแม่ดาเห็นอยู่นะคะ ยังแดงๆอยู่เลยนะคะ โอ้โห เมื่อกี้นี้แม่ดาถ่ายไม่ทันนะคะ หัวขึ้นเหนือน้ำนะคะ หายใจนะคะ นี่เนาะ ว่าตรงนี้มันมีน้ำนะคะ แล้วก็มีปลาด้วยนะคะ ปลาเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเราเอาเบ็ดมาใส่นะคะ ก็คงจะได้นะคะนี่ ปลาไหลตัวใหญ่ๆนะคะ ถ้าเรามีเบ็ดนะคะ เราเอาเบ็ดมาหย่อนตรงนี้คงได้นะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ อุ้ยเสียดายนะคะแม่ดาถ่ายไม่ทันนะคะ เห็นไหมเนาะนะคะนั่นไงหัวแดงๆอยู่นั่นไงค่ะปลาไหลนะคะ นั่นไงนั่นไง มันตกใจไหมล่ะอุ้ยมันหายใจด้วยนะคะ หายใจในน้ำนะคะ ไม่เห็นนะคะ เขาคงจะเก็บไปตอนเช้านี่เองล่ะค่ะ มีแต่รอย มาเจอองุ่นป่านะคะ สุกแล้วนะคะ อุ้ยสีม่วงสวยมากเลยนะคะนี่ สวยน่ากินน่ากินจังเลยนะคะ สวยใส เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว นี่นะคะ นี่ อันนี้คือลูกองุ่นป่านะคะ ลูกองุ่นป่า ดูสิน่ากินน่ากินจังเลยนะคะ สุกแล้วนะคะ แต่ละพวงนะคะ แต่ละพวงนี้ดกมากเลยนะคะ นี่ มีแต่พวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าองุ่นของเรานะคะ ถ้าปลูกได้แบบนี้ก็คงจะโอเคเนาะ มาหาเก็บเห็ดนะคะ แต่ว่า อันนี้ขุยนะคะ ขุยจิรอค่ะ มาหาเก็บเห็ดนะคะ แต่เจอแต่รอยเขาเก็บแล้วนะคะ เขาเก็บไปหมดแล้วนะคะ ไม่มีเห็ดแล้วก็เก็บผักไปลวกนะคะนี่ เก็บผักไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ผักธรรมชาติค่ะ อร่อยนะคะ ผักอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าผักอะไรเนาะ ผักบ้วงนะคะ ผักบ้วง ผลสุกก็กินได้ค่ะ ยอดก็กินได้นะคะ อร่อยมากนะคะนี่ ยอดอันนี้นะคะ ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ เก็บได้ค่ะ ผักสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ มีแต่ยอดใหญ่ๆ ลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ อร่อยนะคะ สวยสดงดงามมากเลย โอ้โห ผลไม้ป่าก็ยังสุกไม่หมดนะคะ เขาบอกว่าถ้าผลไม้ป่านี้ยังมีอยู่นะคะ ฝนยังไม่หมดค่ะ ฝนก็คงยังจะตกเรื่อยๆนะคะ เก็บผักไปลวกจิ้มน้ำพริกก่อนเนาะ สะออนผักค่ะ งามหลาย งามหลายผักธรรมชาติ เห็นผักแล้วก็สะออน แม่ดาชอบกินผัก ชอบกินผักทุกชนิดนะคะ โดยเฉพาะผัก ผักอะไรนะ ผักมะระที่ขมๆนะคะ แม่ดาชอบ ตำลึงก็ชอบ แต่กินตำลึงเยอะ มันเป็นยาระบายค่ะ ถ้าตำลึงนะคะ แต่เขาบอกว่าผักอันนี้นะคะ ถ้าใครนอนไม่หลับนะคะ ถ้าใครนอนไม่หลับ ทำยังไงก็ไม่หลับนะคะ ไม่ต้องไปกินยาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าผักอันนี้ละ กินแล้วทำให้เรานอนหลับสนิทเลยนะคะ กินแล้วจะทำให้ง่วงแล้วก็นอนหลับสนิทนะคะ ไม่ได้เมาค่ะ อันนี้คือมันเป็นสมุนไพรนะคะ คือทำให้เรารับประทานและทำให้เรานอนหลับสบายนะคะ ผักอันนี้นะคะ หรือว่า เอาไปมัดไว้ตรงหัวนะคะ เขาบอกมันไล่แมลงด้วยนะคะ ผักอันนี้ มันจะมีกลิ่นสารเคมีของมันเฉพาะตัวนะคะ แต่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะ นี่ มันจะเป็นยานอนหลับค่ะ ยานอนหลับโดยธรรมชาตินะคะ เขาบอกถ้าใครนอนไม่หลับนะ ให้ลวกกินผักนี่แหละค่ะ จิ้มน้ำพริกเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้นอนหลับฝันดีนะคะนี่ ผักแต่ละชนิดนะคะ ก็มีสมุนไพรในตัวของมันนะคะ ว่าจะหาหน่อไม้ไปแกง หน่อไม้ก็ไม่มีนะคะ ว่าจะเก็บเห็ด เห็ดก็เขาเก็บไปหมดแล้วนะคะ เห็ดเขาก็เก็บไปหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ทั้งเห็ด ไม่ได้ทั้งหน่อไม้นะคะ เฮ้ย หรือว่าตรงนี้บอกเขาเก็บเห็ดนะ ก็คงหาไม่เจอหรอกค่ะ เพราะว่ามันรกมากนะคะ เราจะเดินไปทางไหนล่ะเนี่ย นี่นะคะ ในที่สุดเราก็โชคดีนะคะ เจอจนได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่นะคะ ว่าจะไม่เจอแล้วนะคะ เราก็โชคดีเหมือนกันนะคะ เจอแล้วค่ะ